Bank Story ร้านตัดผมที่มาบางแสนจริงๆไม่มาก็ได้แต่ต้องมาวันนี้ต้องมาเพราะว่าเขาเปิดเอิกกระเริกมากๆต้อนรับคุณเข้าสู่ Bank Story ด้วยนะแต่เบื้องต้นตอนนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือหนึ่งในเจ้าของเป็นคน create คิดเอ่ยอะไรเอ่ยด้วยใช่ไหม ตรงนี้ต้องมีรูนะนี่ต้องมีช่องนะรู้หมด
เปลี่ยนทุกวัน
นี่คือร้านที่ชื่อว่า
Flow Home Cut ครับ
Flow Home Cut นะครับชื่อเดิมแหละ
ใช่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 
จากที่เดิมที่เปลี่ยนมาแล้วก็มาอยู่ที่ใหม่ที่เป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้นแล้วก็ดีไซน์ร้านใหม่ที่ดีมากใช้คำนี้ย้ำดีมากเธอทำสิดีมาก เยอะมากอาจจะบอกว่าที่นี่เอกลักษณ์ก็คือไม่ใช่แค่มาตัดผมแต่ว่ามี space ให้แบบว่าคุยงานทำงานและดื่มกาแฟด้วยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมกันละกันเนาะสำหรับ
ใช่
Bank Story ของเราเนี่ยนะตากล้องพูดสิฮะ Bank Story
Bank Story
เลิศมากเธอถ้ามาที่นี่อะไรบ้างที่เป็น signature ของการดื่มกาแฟ
ถ้าเป็นตัวเมล็ดกาแฟจะเป็นไทยลาวครับผมเป็น base ร้านครับ
base ของร้านเลยหลักๆที่จะต้องดื่มให้ได้ถูกป่ะรสชาติมันจะออกประมาณไหนอะไรยังไง
จะออกเป็นโทน dark chocolate ครับผม
ร
aftertaste จะติดคาราเมลนิดๆครับ
สวันนี้ต้องลองถูกไหมแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
จะเป็นเอธิโอเปียซิงเกิลครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่บางคนก็ชอบคนละแบบคนละแนวแต่ว่าเราพร้อมเสิร์ฟทั้ง2แบบ2แนว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ดีมากๆนั้นขอตัวเลยนะไทยลาว
ไทยลาวครับ
ไทยลาว
ไทยลาว
โอเคฮะนั้นเชิญเลยฮะคุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อต้าครับผม
คุณต้านะคุณต้าเชิญทำกาแฟที่อร่อยมากๆได้เลยฮะเชิญเลยฮะ เสร็จแล้วนะ ไหนดูซินี่เป็นเรื่องราวของไทยลาวเดี๋ยวจะมาดื่มกันเมื่อสักครู่ก็คือจ่ายเงินแล้วต้องบอกว่าร้านนี้นอกจากแบบว่าจ่ายเงินสดแล้วเนาะแต่ว่าสังคมเนี้ยมันเหมาะมากคือการสังคมที่เป็นไร้เงินสดก็เลยเสพติดการจ่ายเงินด้วยการสแกนซึ่งสแกนไปแล้วเรียบร้อยแก้วนึงถูกมากขอไม่บอกราคาแล้วกันเผื่อมาข้างหน้าขึ้นราคาเนาะ เดี๋ยวเผื่อแบบว่า
บอกไปเลยดีกว่า
เหรอ 70เองจ้าถูกมาก
ไม่ มาจากรายการ
Bank Story ไม่ลดจ้าจ่ายเท่าเดิม
ไม่ ใช่
เนาะก็มาอุดหนุนกันเนาะไอ้คุณต้า
ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองดื่มกัน เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยเนาะเธอเนาะเธอเคยดื่มไหมเนี้ยแต่ตัวนี้เคยดื่มยัง
เคยครับ เอธิโอเปียครับเคยดื่มแล้วครับ
ดื่มแล้วเหมือนกันดีทั้งคู่ใช่ไหมก็ใช่หมดทุกอย่างเธอห้ามใช่บ้างก็ได้บางทีบางอย่าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาคุยกับเบียร์หน่อยเบียร์เธอ
ครับ
แนวคิดก่อนที่เราแบบชวนเพื่อนมาอยู่ตรงเนี้ยเพราะอะไรอ่ะ
จริงๆสนิทกันพี่แบงค์รู้อยู่แล้วเคย
ใช่ เป็นนักดนตรีด้วยกันแต่วงกะทิสด
ใช่แล้วต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานกัน
ใช่ ถูกแต่ก็คือเอาจริงนะเราเองไม่เคยเลิกติดตามทั้งคู่เลยคนนี้ติดตามพร้อมกับคนนี้เพราะว่าเขาเป็นแฟนกันทีนี้พอกระทั่งว่าเบียร์นุ้งก็ติดตามอยู่ก็ยังเจอก็ยังจอยกันอยู่จนกระทั่งพอมาย้ายร้านมาใหม่ทำไมเลือกตรงนี้
แล้ว คือเบื้องตอนแรกอะจะชวนผมไปตัดผมกับน้องก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็เราอะชอบกินกาแฟ
ใช่
เราอะจะชอบเที่ยวแล้วเราไปร้านกาแฟเยอะมาก
ใช่ ใช่
เราก็เลยอยากเอาเมล็ดกาแฟกลับมาชิมที่บ้าน
อ่าฮะ ครับ
ประจวบเหมาะกับน้อง
ทำผมอีกตัดผมอีก
ตัดผมอยู่แล้ว ก็เลยเฮ้ยมาลองมารวมกันดูไหม
มันก็จะดีถูกปะล่ะเพราะว่าหนึ่งดื่มกาแฟได้ระหว่างรอตัดผมอ่ะก็ดื่มไปสี่ถูกป่ะอย่างนี้เป็นต้นไงแล้วพอดื่มมันก็จะไม่เบื่อแล้วจังหวะคนรออ่ะบางทีแบบว่าเธอได้ทำอะไรรออ่ะบางคนอ่ะพูดก็พูดบางคนถ้าเป็นผู้ชายก็คือออกไปสูบบุหรี่รอหลายรอบมากแต่ว่าบางคนคือถ้าเป็นแบบเราธรรมดาแบบออร์แกนิกอะสายออร์แกนิกอะก็จะงงเนาะแต่อันนี้คือดื่มแล้วก็รอไปเลยถูกไหมคุณต้าใช่ป่ะหรือพี่แบบว่านั่งคุยกับบาริสต้าก็ได้ใช่ป่ะเพราะว่าบาริสต้าคือน่ารักมากแล้วมีความรู้เรื่องกาแฟจริงๆทีนี้เรื่องของร้านกาแฟหรือการดีไซน์ทั้งหมดตรงเนี้ย
ใช่
แนวคิดมันมาจากอะไรอ่ะเธอ
ตามชื่อครับ Flow Home Cut ผมก็เลยอยากเอาที่มันเป็นบ้านจริงๆ
อ่าฮะ ใช่ ครับ
ใช่เป็นบ้านมาทำโดยไม่ต้องทำอะไรให้มันเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะ ใช่เลยเป็นแบบนี้ขึ้นมาซึ่งก็มีโซนแบบนั่งให้เลือกแบบหลายมุมมากมุมกระจกหน้าร้านมุมตรงนี้เองหรือว่ามุมแบบโต๊ะเคาน์เตอร์นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยหรือว่าเป็นข้างนอกก็เป็นมุมแบบนั่งเก๋ๆอีกฝากด้วยก็แล้วกันร้านอยู่ตรงไหน
บางแสนสาย3ซอย3
บางแสนสาย3ซอย3ก็คือวิ่งเข้ามาเอาจริงนะมาไม่ยากเลยมาง่ายมากแล้วก็อย่างแบบจุดจอดรถเยอะมากใช้คำนี้เพราะเมื่อตะกี้คือตอนขับรถมาคือระแวงมากเป็นคนที่กลัวการไปสักที่หนึ่งที่จอดรถจริงกลัวมากไม่ชอบเลยเป็นคนแบบว่าถ้ามีที่จอดนะฉันไม่เข้าบริการนึกออกไหมขับไปเลยเลยไปเลยดีกว่าแต่ที่เนี้ยมีที่จอดรถแล้วกว้างแล้วเยอะฉะนั้นก็คือมาเถอะมาเที่ยวกันมาแบบบางแสนหนึ่งแลนด์มาร์คตรงนี้ตอนนี้เนาะที่แบบมาต้องมาแบบ
ใช่
Flow Home Cut ด้วยอ่ะขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะไปดู part ของการทำผมบ้างเพราะว่าทางด้านของเบียร์แล้วก็วันนี้เรามีแชมป์คนที่เบอร์เกอร์เธอก็ไม่ต้องร้องเนาะแต่ไม่น่าเชื่อเขาแบบว่าเปลี่ยนผันชีวิตเพิ่มอาชีพใหม่แล้วตั้งใจเรียนรู้จนกระทั่งว่าเป็นช่างตัดผมอีกหนึ่งมือใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือนอกจากคุณเบียร์แล้วมีคุณแชมป์นั่นแหละที่มาร่วมช่วยตัดด้วยนะคะโอเคไหมอ่ะฝากพัดร้านกาแฟหน่อย
โอเค ก็ฝากเลยครับ Flow Home Cut ครับก็ลองมาชิมกาแฟเราได้เราตั้งใจจริงๆที่จะเอาเมล็ดกาแฟแต่ละจังหวัดที่ดีๆเอามาไว้ที่นี่ให้ลองชิมทานขนมด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ
ขนมเธอดูขนมเธอลืมดูขนมหน่อยขนมก็จะมีเรื่องราวของครัวซองต่างๆถูกไหมเธอแนะนำหน่อยขนมมีอะไรบ้างอะ
จะเป็นตัวมินิครัวซองครับผม
มินิครัวซอง
อัลมอนด์ครับ
อัลมอนด์นะ
แล้วตรงนี้จะเป็นพับ Spanish
พับนะ
ใช่ครับ
และนี่คือ
ข้างล่างจะเป็นช็อกโกแลต roll
โอเคอ่ะแล้วก็ข้างบนก็มีจำหน่ายบริกาแฟด้วยถูกป่ะนะครับอ่ะก็แวะกันมาก็แล้วกันเดี๋ยวพาไปดู
ใช่
part ของการตัดผม มาถึงอีก part หนึ่งที่พลาดไม่ได้คือ part ของการตัดผมแล้วเพราะว่าเมื่อสักครู่ก็คือจะเป็นแบบ part ของกาแฟใช่ป่ะร้านเนี้ยสะอาดสะอ้านเพราะว่าเขาแบ่ง part ชัดเจน coffee คือโซนหนึ่งตัดผมก็คืออีกโซนหนึ่งเขาก็จะมีอันเนี้ยกั้นไว้เราจะมาทำความรู้จักกับ2ช่างตัดผมที่ต้องบอกว่าเป็นมืออันดับต้นๆของบางแสนเลยก็ว่าได้เชิญจ้า และนี่คือ Flow Home Cut แบบใหม่เนาะแบบใหม่แบบสับสับแล้วสับอีก โอเคไหมสับแล้วสับอีกเลย
สับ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 
เบียร์และแชมป์ฟังกี้เบอร์เกอร์จ้า
สวัสดีครับ
เธอสองคนนี้ตอนนี้คือมาเป็นช่างแล้วเรียบร้อย
ใช่
และเราคือรู้จักกันดีเนาะเราคือแบบเป็นเพื่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นพี่เป็นน้องอยู่แล้วนึกออกไหมบางทีก็เป็นมากกว่าพี่กว่าน้อง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมบางที
เป็นผัวเมียกันบ้าง
เป็นผัวเป็นเมียหรือว่าบางทีเข้าห้องน้ำก็คือเป็นมากกว่าผัวกับเมีย
ใช่
ไม่ใช่แต่ก็คือก็รู้จักกัน
เอาน้ำฉีดแม่งเลย
ตั้งใจย้ายมาจากการคุยกันแค่เพียงวันเดียวคืนเดียวถูกป่ะทำไมถึงตั้งใจย้ายมาเนี่ยเบียร์เพราะอะไรอ่ะ
ใช่ ที่จอดรถก่อนเลยแล้วก็เริ่มโต
มันย้อนแสงแน่นอนเลยเธอเธอมานั่งนี่กันดีกว่า
ใช่ไหม
ย้ายมาเพราะหนึ่งที่จอดรถที่เนี่ยเยอะจอดสะดวกสบาย กว้างมาก
ใช่แล้วก็ฐานลูกค้าเริ่มมันเริ่มโตขึ้น
โตขึ้นแล้วเลย
ใช่แล้วรู้สึกว่า
มีเรื่อยๆเลย
เออคนเดียวช่างคนเดียวไม่พอแล้วว่ะ
จริง ไม่พอ
ใช่ก็เลยต้อง
แล้วก็เลยย้ายมาแล้วก็ทำให้นี่มันโตขึ้นตามลำดับของการมีลูกค้าที่โตขึ้นด้วยที่นี่คือบางแสนสาย3ซอย
ใช่
3ยังคงเป็นเบียร์เนี่ยเป็นช่างมือที่1แล้วก็มีแชมป์มาเป็นช่างมือที่2
ใช่ ใช่
แชมป์เธอก็คือพลิกบทบาทแล้วว่าแชมป์เธอก็คือเดิมทีร้องเพลงตอนนี้ก็ร้องอยู่แหละ แต่ว่าเข้าสู่วงการตัดผมแล้ว ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างจากการที่เราเป็นนักร้องเป็น artist เป็นศิลปิน แต่ว่าตอนนี้คือมาเป็นช่างตัดผม
ผมก็มองว่าการตัดผมมันเป็นอาชีพเป็นศิลปะอยู่แล้วครับเป็นลายมืออย่างลายมือของเบียร์ก็จะเป็นลายมือของเบียร์
ศิลปะหนึ่งใช่ไหม ถูกแบบหนึ่งถูกป่ะแล้วก็แชมป์ไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ แต่สำหรับผมนะถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนนะผมก็จะเป็นช่างตัดผม
ก็มาช่างผมถูกป่ะเพราะว่าถ้าทำได้มันคือสิ่งที่มีอยู่ในใจมานานแล้วล่ะความสามารถเนี้ย
เพราะว่า ใช่มัน ตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่เด็กคือเป็นคนชอบแบบชอบเรื่องเกี่ยวกับวุ่นวายอยู่กับเรื่องทรงผมของตัวเอง
จริงๆ หัวของตัวเอง
ใช่ใช่คือเราชอบอยู่แล้วตอนก่อนหน้านี้ช่วงออกอัลบั้มผมก็เคยแอบไปเรียนอยู่แต่ว่าเรารู้สึกไปเรียนแบบนั้นแล้วมันไม่สนุก
ใช่ป่ะ
ทีนี้เบียร์ก็เลยชวนว่าแบบเฮ้ยพี่ มาตัดผมมาเฮ้ยเดี๋ยวผมสอนให้อะไรเงี้ยอย่าง
มันเริ่มกัน ใช่
Okay.
เงี้ยเบียร์ก็ใจดีก็สอนแบบไม่ใยดีอะครับสอนใจดีแต่ว่าไม่ใยดี
เข้าใจเพราะว่าก็คือต้องจริงจังต้องแบบรวบรัดต้องเริ่มได้แล้วต้องมาแล้วเป็นแบบช่างประจำเลยอย่างนี้ไง
ใช่ใช่
เขาปล่อยเลยนะคือเขาปล่อย
จริงๆแต่ก็คือแชมป์ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆนะแชมป์คือทำแบบแป๊บเดียวแล้วเป็นเลยจริงๆแล้วเป็นแบบเก่งมากแชมป์ก็คือมาเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นี่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีโอกาสก็คือมาเจอมาตัดผมกับเบียร์กับแชมป์ได้นะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ฝากเอกลักษณ์ของที่นี่หน่อยว่าทำไมเราจะต้องมา
ยินดี
Flow Home Cut ที่บางแสน
เอกลักษณ์ของที่ร้านใช่ไหมผ่มจะเป็นงานแบบงานที่ใช้ได้จริงครับอย่างเช่นตัดออกไปแล้วใช้ได้เลยไม่ต้องรอ2
ใช
อาทิตย์เพื่อแบบเพื่อสวยอ่ะคือผมจะทด2
เออจริงเนาะ
อาทิตย์ออกไปเลย
ถูก
แล้วก็ ผมจะเข้าใจเรื่องของคำว่าเอาออกนิดเดียว อันนี้สำคัญนะ
เข้าใจ อันนี้กล้าการันตีนะเพราะว่าทุกครั้งที่มาตัดกับเบียร์จะบอกเบียร์เสมอว่าเบียร์เอาไงได้ให้ฉันนะ continue เพราะว่าบางคนชอบชีวิต continue นึกออกไหมแชมป์แบบผมทรงเนี้ยฉันพรุ่งนี้ต้องกลับไปเป็นแล้วเหมือนเดิมแต่มันสั้นลงแหละแต่เหมือนเดิม นั่นแหละซึ่งเบียร์ก็คือตอบโจทย์มากแล้วแชมป์ก็เช่นกันพอแชมป์ได้แบบแนวคิดอย่างเงี้ยจากเบียร์ไปก็คือเชื่อเหลือเกินว่ามือของแชมป์ก็เป็นเหมือนมือของเบียร์ที่ไปอยู่กับมือของแชมป์อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยครับทุกวันนี้ตัดคล้าย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยจริงๆ
งานเหมือนกันงานเหมือนกันครับ
ๆกันแน่นอนแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบการตัดผมที่แบบว่าต้องไปนั่งรอผมเซ็ตตัว3 วัน4วันอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้
อืม อ่าฮะ
ใช่
จริง
ยคือชอบแบบว่า เนี่ยอย่างเย็นเนี่ยเราจะไปงานเนี่ยเราตัดแล้วเราใช่เราต้องไปได้เลยแล้วก็
ต้องไปต่อได้เลยถูกเออ
character ของเบียร์เนี่ยเขาจะชัดเจน
ใช่
แล้วก็มันเป็นความชอบของผมส่วนตัวอยู่แล้วด้วยผมก็เลยเลือกที่จะเรียนกับเบียร์อะไรเงี้ยใช่ครับผม
ถูก อยู่ที่นี่แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกับ Flow Home Cut เลยเปิดวันไหนถึงวันไหน
อ๋อ
กี่โมงถึงกี่โมง
ตอนนี้เปิดทุกวันฮะ
อืม
ก็10 โมงถึง2 ทุ่มครับ
นะครับ
ใช่
อ่ะฝากเนาะแล้วเดี๋ยวเบอร์ก็จะทิ้งไว้ให้ลิงก์ map ก็จะทิ้งไว้ให้นะครับด้านล่างตรงนี้นะก็คลิกเข้ามาแล้วก็โทรมาจองคิวได้
ได้เลย
จองก่อนจะดีมากเพราะว่าเนื่องจากว่า
ใช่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 
วันนี้กว่าจะถ่ายเสร็จก็คือทิ้งช่วงมาใช่มาแต่เช้านี่ค่ะ
ต้องขอโทษ
จะ 3 โมงแล้วค่ะเพิ่งได้ถ่ายค่ะ
ต้องขอโทษด้วย
แต่ไม่เป็นไรคือตั้งใจมาเดี๋ยวเราก็อย่างที่บอกคือเราก็กระซิบบอกเสมอว่าร้านเสร็จยังไงก็ต้องมาอยู่แล้ว
อย่างวันนี้มาก็เกรงใจแบงค์เหมือนกันแต่ว่า
ไม่เป็นไรคือเธอ
ลูกค้าเขาเป็นขาจร
สำคัญกว่าถูกป่ะสำหรับลูกค้าก็ต้องให้เขาให้เก็บก่อนถูกป่ะแต่เราไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราคือเพื่อนกัน
ใช่
my friend แล้วก็ my brother นึกออก
งั้นตัดแค่นี้เดี๋ยวมันมาถ่ายต่อตอนทุ่มหนึ่ง
ยัง
ก็คือต้องเบรกให้กับลูกค้าอีกท่านต่อมาก่อนนึกออกไหมเออ
ก็คือจริงๆก็อยากให้จองมาก่อนเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องมานั่งรอกันอะไรเงี้ย
จะดีมาก จะดีมากจริงๆฝากไว้ก็แล้วกันฝาก Bank Story ด้วยนะเธอทุกคนตรงนี้โอเคไหมเนาะเธอ
โอเค
โอเค
แล้วช่องต่างๆที่อยากจะมาก็คือรีบๆมานะเพราะว่าเดี๋ยวพอเขาดังมากๆกว่านี้เนี่ยเวลาที่จะเข้ามานั่งคุยมันก็น่าจะไม่มีแล้วเนาะทุกวันนี้ก็คือยังต้องมานั่งรอแล้วเลยอ่ะ
แล้วก็ฝากเพจร้านด้วยแล้วกันนะครับ
Flow Home Cut เช่นเดียวกัน
ฝากเพจเข้าไปกดถูกใจแล้วก็ติดตามกันได้จองคิวก็ในนั้นได้สอบถามรายละเอียดได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ปรึกษาได้เลย
ปรึกษาได้เลยเรื่องทรงผมเฮ้ยพี่ทรงผมหนูเป็นอย่างเงี้ยหนูอยากจะมาตัดพี่โอเคไหมอะไรพี่
อืม ใช่ ได้หมดเลยจริงๆเพราะว่าเอาไม่น่าเชื่อนะเคยคุยกับเบียร์เนาะแบบว่าเราเป็นคนซีเรียสเฮ้ยแชมป์เราไม่เคยตัดผมมานานมากแล้วว่าเรากลับมาหาเบียร์บอกว่าเบียร์
แก้ได้ไหม ใช่ โอ้ตอนนั้นมาเป็นทาซานเลยใช่ไหม
ฉันจะปลดล็อกใช่ฉันจะปลดล็อกว่าแบบว่าเฮ้ยการตัดผมยังไงวะให้มันแบบให้มันได้ตัดอ่ะเพราะไม่เคยตัดผมมาเป็นปีๆนึกออกไหมเล็มเองอะไรเองเพราะเป็นคนหวงผม
คนเหี้ยตัดผม
เป็นคนหวงผมนึกออกปะอย่างไถก็ให้ผัวไถให้เข้าใจปะอยู่บ้านให้ผัวไถข้างๆอะไรอย่างเงี้ยออกให้แต่คนหวงพอเจอเบียร์ฉันปลดล็อกเลยเว้ย
เอาคน อ่า อืม อืม
เพราะเบียร์มันทำให้ continue ได้ไง
ใช่จะเน้นความเป็นธรรมชาติครับ
ใช่จริงๆอ่ะก็ลองเข้ามาคุยกันละกันวันนี้ไปแล้วนะเธอเดี๋ยวไปเคลียร์ผมกันเพราะว่าอยากกลับบ้านแบบ continue แล้วโอเคนะขอบคุณมากนะเธอนะ
ครับผม
ขอบคุณด้วยนะคุณผู้ชมบ๊ายบายนะ Bank Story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  อย่าลืมเติม S นะเรื่องมันเยอะมาก